กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ดิฉัน ไปรมา เที่ยงทางธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมแท่น ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ มีผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ ดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้วยการเข้ารับการอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน และศึกษาต่อปริญญาตรีสาขาที่ 2 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาแล้วเมื่อปี 2565 ด้านการเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญๆ ในการร่วมกันพัฒนาการศึกษา จากเขตพื้นที่การศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สำนักงานศึกษาธิการภาค 8 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉันมีความสนใจใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่หยุดนิ่ง อันจะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ โรงเรียนบ้านแหลมแท่น ก้าวทันเทคโนโลยี บริหารจัดการดี ครูดี เด็กดีมีคุณภาพ ด้วยการให้ความรู้ควบคู่ไปกับการให้ความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจใส่อย่างพิถีพิถัน สร้างความปลอดภัยด้วยการล้อมรั้วโรงเรียน รั้วที่จะป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับครูและนักเรียน
ด้านคุณภาพผู้เรียน การอ่านออกเขียนได้ ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจ้างครูผู้สอน จากบริษัทจิ้วฮวดจำกัด และองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ริเริ่มสานสัมพันธ์อันดีกับครูผู้เกษียณอายุราชการในการเป็นจิตอาสา ครูประจำชั้นพัฒนาการอ่านเขียนจำนวน 2 ปีการศึกษา ครูทุกคนสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ส่งผลให้ผู้เรียนมีการประเมินการอ่านและเขียนของโรงเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินสมรรถนะผู้เรียน มีความสามารถคิดเป็น ทำเป็น อยู่ในระดับดีเยี่ยม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดี ครบ 8 ประการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดบรรยายธรรมของจังหวัดชลบุรี ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน เปิดรับข้อเสนอแนะด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนจากผู้ปกครองทุกห้องเรียน และนำข้อหารือจากคณะกรรมการสถานศึกษา มาพัฒนาปรับหลักสูตรท้องถิ่น โดยมีการปลูกผักไฮโดรโปนิก การสอนดนตรีพื้นบ้านตีกลองยาว และการผลิตกระถางต้นไม้จากเปลือกหอยนางรม โดยสอนโดยครูภูมิปัญญา ทั้งนี้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ เป็นการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์แข่งรถยนต์ทางเรียบแบบปิดเมือง เป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี และอนุญาตให้ใช้พื้นที่บริเวณโรงเรียน สร้างสะพานรถข้าม เพื่อให้ประชาชนสัญจรไปมาได้ มีการนิเทศแบบมีส่วนร่วม จากประธานสหวิทยาเขต คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ศึกษานิเทศ คณะครู คู่บัดดี้ ประเมินผลหลักสูตร นำผลไปปรับปรุงแก้ไข จัดทำหน่วยการเรียนรู้อิงมาตรฐาน จัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า ได้แก่ ชายหาดบางแสน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเขาสามมุก ร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุข และคณาจารย์นิสิต คณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพา ฝึกอบรมการเป็นมัคคุเทศก์น้อย มีประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน เด็กๆ ได้เรียนรู้ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน และสร้างสถานการณ์จำลองต่างๆ จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนต่างด้าว และนักเรียนไทยที่ขาดเรียนบ่อย และที่ยังอ่านไม่ออกในระหว่างปิดภาคเรียน เพื่อปรับพื้นฐานการเรียนให้สูงขึ้น คัดกรองผู้เรียนด้วยแบบคัดกรองคนพิการ 9 ประเภท ครูจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล จัดการศึกษาเรียนรวม ด้วยกิจกรรม 9 อย่างมั่นใจ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ หลากหลาย ตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และแต่ละตัวชี้วัด รายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครองรับทราบอย่างถูกต้องและรวดเร็ว จัดกิจกรรมตามแนวทางพหุปัญญา ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ผลการดำเนินการทำให้ผู้เรียนมีเวทีแสดงความสามารถ และได้รับรางวัลในการแข่งขัน ด้านการจัดหาพัฒนาสื่อ ครูมีเครื่องเคลือบบัตรสำหรับใช้ประกอบการทำสื่อการสอน และได้รับการสนับสนุนสื่อเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ทุกห้องเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทจิ้วฮั้วจำกัดเป็นเงิน 500,000 บาท ร่วมกับนิสิตและสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพา พัฒนาห้องสมุด มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดซื้อเครื่องเล่นสนาม วีวีเฮาส์ จากการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนมูลค่า 200,000 บาท ครูผลิตสื่อใช้สื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำในการเสริมสร้างเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาสมรรถนะครูด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยผู้อำนวยการเป็นวิทยากรให้ความรู้ ถอดบทเรียน สลับกับการจัดเวทีเปิดโอกาสให้คณะครูเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ร่วมกันวางแผนผลิตสื่อ เผยแพร่ แสดงผลงานนิทรรศการสื่อการสอน ในคราวประชุมสัญจรของเขตพื้นที่การศึกษา และเผยแพร่ผลงานในกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาสพฐ.
จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องหลักสูตรสถานศึกษา ให้การช่วยเหลือผู้เรียนอย่างทันท่วงที ทันเหตุการณ์ เสริมสร้างวินัยอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน นำผลการนิเทศมาใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับประกอบการตัดสินใจในการนิเทศครั้งต่อไป ภายใต้การนำของนางสาวไปรมาเที่ยงทางธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีความโดดเด่น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความเอาใจใส่ พิถีพิถัน มุ่งมั่น พัฒนางาน โดยยึดหลักในการทำงานที่ว่า ทำงานให้ดีที่สุด เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแหลมแท่น เป็นโรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนดีมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และเป็นบุคคลต้นแบบที่ดีในการประพฤติ ปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการอย่างแท้จริง